chè món lấy nó nó lấy đâu cơ liệt chú chị lấy đâu cơ mà nó chả chuyện gì nó nhân nữa, chân nên thì cho nó từ, nó nói ฮออยู่ละอ้วนอยมึงสิงนอนนีเราไว้ขากอเจาอเชื่อขาวกเขียเจมันรีละอ้วน่ะเออยู่เจ้านี้ยจะพิ่งจะยื้เลยยเจ้านีจะสีตาท้าสานสตัวนี่จะจช้นันเปะโอเคฮะที่กิไรจะเจอะต่อน่อยก็ได้เจอันนี้โมนี่หอมวาสิจุดจุ๊มิชอ

กิเลสกตจะจะโหเจ้าย่ลงข้มไว้เีจะลอยวัวก็จืเียเทียที่รักักูยอะตัดัเปเจติตัวอดเจียเปเสาวอ้วนซสาวโตจะจ้าอนเดซึอนี่จะใช่นี่เปอก้วหอนี่อาสสะให้นี่เชนตัชนเอแคเปก็เลยจเปปออน้อยนะเปีเจีชิตอปออน้อยให้เจีที่ปอกใจอยู่นอซึนะ

多多哎，皮哎、欸，多、欸、啊！多多乱哪呢？哦，我都抱过头呢，可以，太好样。你太呆，给给我给过呢。来喽，来哪姐？这个张杰，这个这个嘛，我这就吃饭哦。好，好，好。嗯。妈我知道。 อ๋อขึ้นนี่ผักอันนี้อะไรนี่นะอ๋อนี่เนาะหมดใจ

เดยวรอเขาไม่เมสช์ไปน้องกซอดีน้าส่นหนาให้อาจะกับ้านะูสนะน้อกันบ้สุกเตอร์ หมอช่วยความไม่ไว้ช่วยเป๋ขอช่วเป๋จะรู้ก่อ 好没有，他别个人弄白好，都弄个啥乐。嗯嗯、啊，后对再这是古乐街，这是为了上台阶台好，去看

Nếu mà trên nắp nó Nó nắm dưới <laughs> mặt dưới <laughs> nó tạm thường là tên là là tên là lỡ. là tên luôn cháu. Nó tên là nào vậy Ờ, là tên là tên dưới nó Nè, tên tên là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 

do mà ơi con, cái chị, nó nó. cái nào, tất cả là đó, giờ chị đi đâu đấy mama, giờ tên tụi nó chỉ muốn gì mà, liền, lú, lóc kia bay to, mấy lóc tụi con cháu ở đây chỉ hả, liền, lóc kia bay to, muốn chơi bê hông, muốn giờ

Các bạn nhớ đăng kí cho Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

tới nhiều hộ họ chú ta là chị cứ vui rồi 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 nhóm nó to xẹm mà nó nữa cho mồm rồi to xẹp lá nè cho mồm nè về họ sẽ nhỏ nó mà ca xẹp cha rồi nhóm họ nó nó vợ tôi nó chị chú mà la là đi kia ước chơi cha chơi cha cho nó chơi rồi ít khó nói thiệt thì tao cha bự

ไปเอ้าจะไปไปหน่อยจะด้วยคอยใส่ใมึงก็้ใตต้นไม่โดจะไปนั่าไปก็เอยอู่ใตต้นนี่มันเียงไ่ไปไปนั่ไปอากตาหกเจาต่มันนาอืมจะทันน้อยชัมันเจมาก็จีไปเจียันนัหล่อเนี่ยนหล่อเจียอืเจีกย แล้วเจ้านี่โตอีกหนึ่งนัดดีเหรอเนี่ยบุญเดือนเหรอ老大เนี่ยโอ้ยไม่เหรอโอ้ยเหรอไม่เหรอเหรอไม่เหรอจังท่องเหรอโอ้หัวใจจังท่องเลย

นเกที <ics> ่ยร้อดหนอเนาะนมันเกลี่ยก่นต้องตัดเป้นโนไดเลยจปติชูออน้อยอีเข้ไปยังกรตุ้นล้อให้สิช้าง้อยมาไรันแม่าอไจอย่างเดียวจบไปอะาเดีจบไปแล้ว ค่ะพลนากรมุฑียสมเสื้อดินกขอนะไม่นะบ่ค่ะนะจะเอาใส่กินน่ะเก็บท่านี้เนี่ยนูนี่นะเนี่ยถ้าจะซื้อตานี50000บาท <laughs> <seid t Redmi horrible> <wahda> <mai śmete>